สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของสถิติ สองตัวล่างและสองตัวบนที่ออกวันจันทร์นะครับ ดูตามตารางทางนี้สีเขียวตรงนี้นะครับก็จะเป็น หมายเลขเก้าเนี่ยออกเป็นอันดับหนึ่งออกถึงยี่สิบสองครั้งนะครับ หมายเลขห้าออกยี่สิบเอ็ด แล้วก็ที่ใกล้เคียงกันมากก็คือหมายเลขเจ็ดออกสิบแปดและหมายเลขสองออกสิบเจ็ด เป็นอันดับที่สี่นะครับถ้าจะมอง อันดับหนึ่งถึง หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะเป็นหมายเลขเก้านะครับยี่สิบสองครั้ง นะครับหมายเลขห้า หมายเลขห้ามาเป็นที่สองก็คือยี่สิบเอ็ด ส่วนหมายเลขเจ็ดก็เป็น อันดับ ที่สามนะครับส่วนเลขซึ่งผมให้ไว้หรือคนที่เข้ามาดูผมใหม่ๆเนี่ย บอกว่าเลขเยอะเนี่ย มันไม่ได้เยอะนะฮะก็คือส่วนที่ผมตัดตามมุมดาวมาให้แล้วเนี่ยมันจะมีเพียงหนึ่ง สี่ แปดแล้วก็เก้าชอบเก้าก็เล่นชุดเก้าออกมานะครับอาจจะเล่นศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้าอะไรประมาณแบบเนี้ยนะครับหรือชอบหนึ่งก็มาที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดชอบตัวใดตัวหนึ่งคัดออกมาเลขหนึ่งชอบสี่ก็คัดสี่ แปด สี่ สอง ในตัวเลือกแรกและตัวเลือกที่สองนะครับส่วนจะเล่นเดี่ยวเก้า ห้า เจ็ดไปไปไขว้ สามตัวบนรัฐบาลก็ได้แค่นี้เองนะครับไม่ได้เยอะนะครับก็ เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบเลขไม่เหมือนกันนะครับมาสิบหลักแต่ว่าโดนบีบโดนขมวดปมออกมาแล้ว นะครับทีนี้ลองมาดูในส่วนของเอ่อ ทีนี้ดูของ สองตัวบนนะครับสองตัวบนเนี่ยถ้าให้มองตาม หลักตัวเลขนะครับก็จะมี หมายเลขเจ็ดเนี่ย นะครับมาเป็นอันดับที่ หนึ่งนะครับแล้วก็หมายเลขสี่อันดับที่ สอง แล้วก็ อันดับที่สามเนี่ยจะมีสองตัวคือหมายเลขสามแล้วก็ หมายเลขหก นะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็ถ้าตัดเลขออกไปแล้วนะครับก็จะเป็น เจ็ดนะครับเจ็ด สี่ หก สามนะครับเจ็ด สี่ หก นะครับ แล้วก็ต่อด้วยสามอ่าอันนี้คือ เลข อันดับที่ หนึ่ง คือเจ็ดนะครับ อันดับที่สี่ อันดับที่อันดับที่สองก็คือสี่ สิบแปดครั้งนะครับ อันดับที่สามก็คือจะเป็นสิบเจ็ดครั้งก็คือเป็นหก หกและสาม นะครับส่วนจำนวนเลขซึ่งสอดคล้องกันสอง สองเลขเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ รางวัลล่างบนเนี่ยนะครับที่มีเลขควบคู่กันสองตัวก็คือน่าจะเป็น หมายเลข หมายเลขเจ็ดก็อยู่ในเกณฑ์ ที่ นะครับอันนี้ บนอยู่อยู่อันดับที่หนึ่งส่วนล่าง เนี่ยก็จะอยู่เป็นอันดับที่ ที่สามก็แปลว่าเจ็ดจะเยอะทั้ง เลขสามอ่าทั้งทั้งบนและล่างนะครับอันดับสองแล้วก็ อันดับสาม นะครับก็ดูเจ็ดไว้เป็นแนวก่อนก็ได้ส่วนตรงนี้ ก็ดู สถิติไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับเลขเด่นตามมุมดาวที่ผมให้ไว้ตามนี้นะครับหนึ่งเป็นราชาโชคสี่ แปดเป็นเกษตรเก้าคือ อยู่ในจักรราศีแม่ธาตุอย่างเงี้ยนะครับก็ดูไว้ นะครับก็ดูว่า มันสอดคล้องกับเลขที่เราได้มาไหมนะครับดูตรงนี้นะครับดูเลือกตัดคู่มาตัดมาตัวหนึ่ง นะครับก็วันนี้ก็คงมาแนะนำเลข ประมาณนี้สั้นๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ